สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราอีกแล้วในรายการ
อื้อหือ ไมค์ครับ
มะแม่ค่ะ วันนี้กลับมาพบกับพวกเราในตอนแอบรักเขา
แต่เขาเป็นเกย์
เป็นเกย์
จากพี่มะนาว สวัสดีค่ะ พี่ชื่อมะนาวค่ะ แล้ว
พี่เขาอยากบอกชื่อเขา
แค่อยากเล่าให้สู่กันฟังเฉยๆค่ะ แล้ว
มีสักแล้ว
พี่รักเขามาเจ็ดปีแล้วค่ะ เขาก็เป็นแบบของเขาแบบเดิมๆเหมือนเหมือนเดิมที่เรารักเขาเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว เขาไม่ได้ออกมาก ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ แต่เขาก็คบผู้ชายจากวันนั้นจนถึงวันนี้ ไม่รู้ว่าเขาคบผู้ชายไปแล้วกี่คน
ทำไมบอกอย่างทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ
เขาเขียนมาจริงๆ
ใช่แล้วกี่คน
แต่ถึงยังไงเขาก็บอกว่าเราเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเขา
โอ้ยปลื้มค่ะ
Okay.
เป็นน้องสาว ที่เขารักมากที่สุด
ก็โอ
ที่สำคัญถึงแม้เขามีแฟน แต่เขาก็ เลิกกับเลิกกับแฟนได้ตลอด แต่กับเราอะยังไงเราก็สำคัญ และเป็นที่คนที่เขาต้องการที่สุดในเวลาที่เขามีปัญหา เขายังเคยบอกเลยค่ะว่า ถ้าเราเป็นผู้ชายคงเป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว
ทำไมไม่ลองคิดว่าถ้าพี่ชอบผู้หญิงมา
<laughs> ไม่อะคือแบบ
อ๋อเขาชอบผู้ชายอยู่แล้วอืม
อืม เหมือนเขารู้ตัวเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ทุกวันนี้เรามีความสุขดี ถึงแม้ว่าเราจะเสียใจที่ไม่ได้รับความรักจากเขา ในแบบที่เราอยากจะได้ก็ตาม แต่แค่ทุกๆวันได้อยู่ด้วยกันทำอะไรมากมายด้วยกัน แค่นี้เราก็มีความสุขมากแล้วค่ะ แค่ได้รักใครสักคนสำหรับเรามันก็เพียงพอแล้ว ไม่ว่าเขาจะเป็นเกย์หรือเป็นอะไรก็ตาม
แค่ได้รักเธอ ก็ดีแค่ไหน ก็ไม่ผิดนะคะ ความรัก รักใครรักได้ ไม่ผิด
ใช่
แต่ อืมเขาเราจะไปบังคับให้เขาแบบว่า ฉันชอบแกนะ แกต้องเป็นผู้ชายสำหรับฉันอะไรเงี้ยไม่ใช่ แต่ว่าเรามีเขาก็พูดก็พูดอยู่ว่าเรามีความสำคัญสำหรับเขาแบบเขายังเห็นเราอยู่แบบในสายตาตลอดมีปัญหาก็คุยกันไปเที่ยวด้วยกันได้อะไรเงี้ยมันจะได้แบบสบายใจมากกว่าแบบมากกว่ามากระอักกระอ่วนว่าแบบอุ๊ยบอกรักเขาไม่บอกเขาไม่ตอบรักเราแต่ว่าแบบ เออแล้วเขามาทำอย่างนี้เหมือนให้ความหวังเราหรือเปล่าอย่าไปคิดอย่างนั้นนะอืม
แต่แต่ไม้อะไม้คิดว่าเขาเขาน่าจะดีใจนะ ที่เขาได้แบบ เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดในสำหรับชีวิตของ
ใช่ ถึง
ของผู้ชายผู้ผู้ชายคนเนี้ยเออเกย์คนเอออืมผู้ชายคนนี้
อืม ผู้ชายคนนี้อะ
เออเพราะว่าเนี่ยเขาก็บอกมาเออแบบ ทั้งที่อยู่ด้วยกันเออแบบ เขาก็บอกเนี่ย เราเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเขา แล้วก็ถ้าเกิดแบบ เขาเลิกกับแฟนแต่คือเขายังไม่เลิกคบเราอ่ะ เราน่าจะดีใจว่าเอออย่างน้อยเราก็แบบ เขาก็ยังรักเราอ่ะ แต่คือว่ามันไม่ใช่แบบความรักที่เราเราต้องการแค่นั้นเอง
อืม ก็ เป็นธรรมดาเนาะเพราะว่าเพราะว่าปัจจุบันผู้ชายส่วนมากที่เป็นเกย์จะหน้าตาดีมาก
ใช่ แล้วก็ผู้หญิงหลายคนก็คงจะเชื่อกันแหละว่า เขาจะเปลี่ยนผู้ชายที่เป็นเกย์ให้เป็นผู้ชายแท้ได้ ไม่เว้นแม้แต่เรื่องรสนิยมทางเพศนะ
อืม
นั่นแปลว่าผู้ชายที่ชอบผู้ชายด้วยกัน วันหนึ่งก็จะหันมาชอบผู้หญิง
ก็มีนะเคยมีแบบประมาณว่า เออเป็นเกย์แต่มีลูกอย่างเงี้ยคือบางคือบางคนเขาก็คือแบบว่าคบเพื่อบังหน้าอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
อืม
เคยเจอเคยเจอเหตุการณ์ที่ประมาณว่าเขาต้องแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ทั้งๆที่เขาอ่ะชอบผู้ชายแต่คือเขาแต่งเพื่อให้ทางบ้านเขาสบายใจแต่คือเขามีผู้หญิงคนนั้นอ่ะเขาก็คุยกันนะว่าเออผมขอโทษนะผมอาจจะรักคุณไม่ได้แต่ว่าผมผมจะดูแลคุณอ่ะให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยคือผู้หญิงเขาก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรคือเขาก็โอเค คือด้วยความที่รู้ป่ะว่าผู้หญิงอ่ะคือเขารักนะเขาถึงได้ยอมได้ขนาดนั้นอ่ะคือผู้หญิงเขายอมมาบอกได้ฉันไม่ว่าอะไรคุณคุณอยากจะคบผู้ชายฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่คือแบบเออเราแค่อยู่ด้วยกันดูแลซึ่งกันและกันมีลูกอะไรอย่างเงี้ยแบบให้ทางบ้านสบายใจแล้วคือเขาก็สบายใจคือผู้หญิงเขาอยากแค่เห็นให้สามีเขาอ่ะมีความสุขทั้งๆที่สามีเขาเป็นเกย์แต่คือเขาเห็นว่าคนที่เขารักมีความสุขเขาก็พอใจแล้วอืมใช่แต่เขาทุกวันนี้เขาก็ยังอยู่ด้วยกันอืม
อืม เหมือนเรื่องราวของพี่มะนาว พี่มะนาวก็ลองมองมุมกลับปรับมุมมองว่า เออ ให้มีความสุข มองให้เป็นแง่บวกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วก็
Okay.
เกย์มันไม่ใช่แบบโรคที่รักษาหายได้ง่ายๆเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันคือมันคือจิตใจอ่ะ
มันไม่ใช่โรคอ่ะ ใช่ มันเป็นทางจิตใจก็คือแบบเราก็ต้องเปิดใจที่จะยอมรับมัน
ใช่
แล้ววันนี้เราก็มีทริคพิเศษด้วยว่า ถ้าเกิดคุณผู้หญิงอ่ะคบผู้ชายอยู่แล้วพอรู้ว่าผู้ชายที่คบเป็นเกย์
คุณจะทำยังไง
ใช่ คุณจะทำยังไง ข้อแรกมาแม่
ข้อที่หนึ่ง ยอมรับความจริงว่าเกย์ก็คือก็คือเกย์ทั้งตัวแล้วก็หัวใจ ใช่จะเปลี่ยนรสนิยมได้เหมือนเสื้อผ้า ใช่ต้องเข้าใจนะว่าเขาเป็นเกย์
ต้องเปิดใจยอมรับเขาให้ได้ว่า
Okay.
อืม
เออ
แล้วไม่ใช่ไปรังเกียจเขานะแบบอุ๊ย hurt มากผู้ชายคนนี้ที่เราแบบไปชอบเป็นเกย์แล้วแบบอุ๊ยเกลียดเกลียดเกลียดไม่ได้นะอย่างนี้ไม่เอา
เราทำตัวปกติเหมือนที่เราเคยทำกับเขา เคยชอบเขาไงก็ชอบไป
อืม
รักเขาไงก็รักไป ให้
Okay.
ใส่ใจให้ความดีกับเขา ข้อที่สอง เปลี่ยนความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นเพื่อนเสียเถิด จะได้มีความสุขกว่าเดิมเยอะ ก็คือเหมือนแบบ พอเออ มันไม่ใช่แล้วแหละ ก็คือเป็นเพื่อนกันน่ะ อย่าไปแบบ take a break แยกทางกันไปเลย
ใช่
ไม่ work
แล้วคุณจะรู้ว่าคุณเป็นเพื่อนกับคนคือแบบเพศที่สามเนี้ยคุณจะมีความสุขนะเขาจะแบบตลกสนุกสนานตลอดเวลา
เหมือนบางทีแบบ เราก็บางเรื่องเราก็คุยกับ
คุยกับเพื่อนผู้หญิงไม่ได้คุยกับเพื่อนผู้ชายไม่ได้แต่คุยกับเขาอะได้
เออเพื่อนผู้หญิงไม่ได้อย่างเงี้ย เหมือนแบบ เป็นเรื่องผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยแต่คือว่าเออเขาก็เป็นผู้ชายคนนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
เออ
แต่คือว่าเออมันเป็นสภาพจิตใจเขาที่เป็นเหมือนผู้หญิงอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะให้คำปรึกษาด้านผู้ชายก็อาจจะให้คำปรึกษาได้ได้ด้วยเนาะ
อืม ใช่ใช่ ใช่
อืม ข้อที่สามอะแม่
ข้อที่สาม อย่าโทษตัวเองหรือตัวเขาคิดว่าเป็นความโชคดีที่ได้รู้จักกันเสียอีกเสียก่อน
อืม
เอ้ยอย่าโทษตัวเองหรือตัวเขาคิดว่าเป็นความโชคดีที่ได้รู้ความจริงเสียก่อนอืมใช่
ดีกว่าคบไปแล้วแบบแต่งงานกันแล้วแบบ เฮ้ยกูเป็นเกย์ว่ะ
เป็นเกย์คุณจะรู้สึกยังไงถ้าเกิดแบบว่า
มันจะเศร้ามากนะ
แต่งงานแต่งงานแล้วคือแบบว่าขึ้นเตียงแล้วอะอุ๊ย แล้วมาบอกว่าผมทำกับคุณไม่ได้ผมเป็นเกย์ผู้หญิงจะเฮิร์ตมากเลยนะ
ประตูหน้าไม่ว่าประตูหลังก่อนเหรอ
ประตูหลัง
ข้อสี่ รักตัวเองให้มากเป็นสิบเท่าและทุ่มเทหัวใจทั้งหมดที่เคยมีให้เขา มาให้กับตัวเองบ้าง แล้วก็ให้เขาเหมือนเดิม
ก็ คือพระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้จักรักตัวเองก่อน รักตัวเองก่อนเสมอ ไม่ขนาดนั้นคือเคยฟังนิทานนิทานจำไม่ได้ว่าเป็นนิทานชาดกหรืออีสป
อ่ะละ เรื่อง
จำเรื่องไม่ได้แต่คือเล่าเรื่องประมาณว่ามียักษ์จับตัวแม่กับลูกไปแล้วเอาถ่านถ่านร้อนๆถ่านถ่านถ่านเขาเรียกถ่านอะไรวะ
ผ่าน
ถ่าน
ผ่านไม้
ถ่านไม้อ่ะถ่านที่เขาเอามาหุงต้มกันอ่ะถ่านร้อนๆใส่ในมือของแม่กับลูกแล้ว คนที่เล่าให้ฟังก็คือพระพระถามว่าหนูหนูคิดว่าแม่จะช่วยใครก่อน แม่จะทาเอาถ่านออกจากมือใครก่อนเด็กๆก็เลยตอบไปว่าเอาถ่านออกจากมือลูกก่อนเพราะอะไรเพราะว่าแม่รักลูกแต่พระบอกว่าผิดจริงๆแล้วแม่เอาถ่านออกจากมือตัวเองก่อนเพื่อที่จะได้ไปช่วยลูกได้ใช่คือคนเราจะต้องรักตัวเองเริ่มที่จะรักตัวเองก่อนถ้าคุณยังรักตัวเองไม่เป็นแล้วคุณจะไปรักคนอื่นได้ยังไงถ้าคุณยังไม่หัดใส่ใจดูแลตัวเองอ่ะแล้วคุณจะไปดูแลใส่ใจคนที่คุณรักได้ยังไง
ถ้าเธอไม่รักตัวเองไม่ยอมดูแลแม้ตัวเอง
เวิร์นเวอร์พอ
ข้อที่ห้าข้อสุดท้ายอย่าปล่อยเวลาให้เสียไปให้โอกาสตัวเองพบกับความรักที่เป็นจริงและได้ดีกว่านี้ก็คือเหมือนแบบ
อืม อย่าไปปิดกั้นตัวเองอ่ะอืม
มองหาสิ่งใหม่ๆเลยเออเปิดรับคนใหม่เลย
แบบว่าไม่ใช่ว่าอุ้ยอกหักไม่กล้ามีความรักแล้วอย่าไปทำอย่างนั้นนะ
เฮ้ยฉันกลัวแบบมันเป็นเกย์อีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มันผิด เออกลัวว่าจะเสียใจกลัวว่าผู้ชายที่เข้ามาจะแบบทำให้เราต้องเสียใจอีกครั้งหนึ่งอย่าไปคิดอย่างนั้น
มองดิถ้าเกิดเขาเป็นเกย์เขาคงจะได้เพื่อนเพื่อนสาวเพิ่มอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
นะ
จริงๆเพื่อนสาว
ไปจบเถอะ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับตอนนี้
ใช่แล้วค่ะ
แล้วนะ
เลิศ
ก็ใครที่มีแฟนเป็นเกย์หรือว่ามีเพื่อนเป็นเกย์ครับก็ต้องเปิดใจรับเขานะครับแล้วก็อย่าไปรังเกียจเขาสงสารเขาเถอะแบบ
อืม
เขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ความรักนะไม่ได้อยู่ที่เพศไม่ได้อยู่ ที่ ไม่ใช่อยู่ที่เซ็กไม่อยู่ที่เพศคือ ชายชายหญิงหญิงชายหญิงคือมันยังไงก็เป็นความรักอะความรักก็ดีดีเสมออะอืม
ใช่
ความรักไม่เคยทำร้ายใครใช่
แล้วถ้าเกิดใครมีเรื่องราวดีๆหรือว่าอยากแชร์ประสบการณ์หรือต้องการขอคำแนะนำนะครับส่งเรื่องราวมาได้ที่ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ
ใช่แล้วแล้ว
อีเมลคือ ummhmmonline at hotmail dot com นะครับส่วน Facebook ที่
เลย หรือส่งเรื่องราวมาที่ที่ Facebook Fanpage ของเรานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อื้อหือออนไลน์นะคะ ส่งเข้ามาใน inbox ได้เลยค่ะ พวกเราจะรอตอบอยู่เสมอเลย ไม่ได้ตอบช้าตอบเร็วก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะคะ
ใช่ครับ
ฝากติดตามรายการของพวกเราได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube หรือว่าในแฟนเพจนะคะ
ใช่ครับแล้วพบกับพวกเราในตอนต่อไปครับวันนี้บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย